วันนี้เราจะพามา Unseen Thailand จุดกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา พาสาน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา มาถึงก็จอดรถ เดินมาหาที่จอดรถเสร็จแล้วเดินเข้าไปข้างในกัน ระหว่างทางร้านค้าเขาก็มีร่มให้ยืมฟรีด้วยนะ เรามาตอนกลางวันแดดค่อนข้างจะร้อน คำว่าพาสานคือการพาคนเข้าไปสานให้เกิดการผสมผสานกันระหว่างคนสถานที่และช่วงเวลา ทางเดินข้างล่างก็คือห้องจัดนิทรรศการ ก็จะบอกความเป็นมาของแม่น้ำแต่ละสายสถานที่ท่องเที่ยว ในรูปแบบแสงสีเสียงมีจอให้กดด้วยนะ ล้ำสมัยไม่น่าเบื่อได้ทั้งความสนุกเพลิดเพลินได้ความรู้ถูกใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่สำหรับตัวอาคารที่มีรูปร่างแปลกตามีหลังคายาว ก็เป็นสัญลักษณ์ของการมาบรรจบกันของแม่น้ำทั้ง 4 สาย คือปิงวังยมน่าน พื้นที่ที่เรียกว่าปากน้ำโพ ที่นี่ไม่ได้สำคัญแค่กับคนนครสวรรค์ แต่รวมถึงคนทั้งประเทศด้วย เพราะว่าเป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำสายหลักอันดับหนึ่งที่หล่อเลี้ยงประเทศไทยสำหรับความเป็นมาอาคารหลังนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดการร่วมแรงร่วมใจของเทศบาลเมืองนครสวรรค์ ชมรมรักเจ้าพระยาและประชาชนชาวนครสวรรค์ เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น รวมถึงการสร้างอาชีพและเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ อีกฝั่งของแม่น้ำที่อยู่ตรงข้ามกับพาสานเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ เจ้าแม่ทับทิม ซึ่งเป็นสถานที่ชาวปากน้ำโพเคารพบูชา ฝั่งตรงข้ามจะบริการเรือข้ามฟากมาส่งที่ตัวอาคารพาสานเลย เดินขึ้นไปก็จะเห็นวิวในระดับสูงขึ้นไปตามลำดับ มุมมองที่มีต่อเมืองนครสวรรค์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป จนกระทั่งเมื่อถึงจุดบนสุดก็จะได้เห็นจุดที่แม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน เป็นเจ้าพระยาอย่างชัดเจน อาคารก็ถูกออกแบบก่อสร้างขึ้นเพื่อให้สามารถคงอยู่ในสภาพภูมิประเทศที่มีน้ำขึ้นสูงในช่วงฤดูน้ำหลาก เป็นลักษณะของอาคารที่ยกโค้งพ้นน้ำ นักท่องเที่ยวก็สามารถพายเรือลอดส่วนโค้งของอาคาร เพื่อชมความงามของสถาปัตยกรรมแห่งนี้ ที่นี่เขาก็เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มทุกวัน แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะ ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยจะฟินมาก ใครผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์ก็ต้องมาแวะที่พาสานให้ได้นะคะ วันนี้ไปกันชิวๆก็ขอตัวลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย